มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนางสิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ พร้อมด้วยนางจินดา บุญลาภทวีโชค กรรมการตรวจสอบ นางสิริพร กระจ่างราบ ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นางสาวสุภรัตน์ สมบัติเจริญไทย หัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ นางสาวนวรัตน์ วันสิริ หัวหน้าแผนกหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน นำทีมลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก มอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้แก่สตรีที่มีรายได้น้อย มีภาระหน้าที่ดูแลคนในครอบครัว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือด้อยโอกาสทางสังคม มีความรู้ความสามารถแต่ขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพจำนวน 11 ราย คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 218,260 บาท เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างชีวิต ให้กับสตรีได้นำวัสดุอุปกรณ์ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม สร้างความสุขสู่ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืน โดยมีนายพจเศรษฐ์ บุญสิริสาริสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนางสาวกุรุพิน สิงห์น้อย ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านสตรี ผู้แทนกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว นางสิริการ ชาวห้วยหมาก ผู้อำนวยการสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านสองแถว ร่วมในพิธี พร้อมด้วยกันนี้ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้นำทีมหน่วยแพทย์ลงพื้นที่ให้บริการฟรี ประกอบด้วย บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยา ตรวจวัดสายตา พร้อมแจกแว่น โดยมีประชาชนเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก ณ ศาลาประชาคม ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่องค์กรสื่อสาร มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง